ไม่หลับไม่นอนพี่น้อง เด็กน้อย แม่ว่าจะอุ่น ไส้กรอก <coughs> ว่าสิอุ่นไส้กรอกแม่พินเนาะ มากินกับข้าว <coughs> หนูยังบ่ทันได้กินข้าวแลงเลยเมลวินเอเวลีนะ <coughs> เด็กน้อยก็ตื่นขึ้นมาอีก ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็ตื่นตัวเด็กน้อย เด็กน้อยสองคนเนาะพี่น้องบ่แม่นคนเดียว เด็กน้อยสองคน <coughs> เด็กเล็กสองคน <coughs> หิวสันตัว นี่ก็คือ Pizza นี่แหละ <coughs> เป็นแช่แข็ง หนูซื้อมาไว้ติดบ้านตลอดติดตู้เย็นตลอด เฮาก็มาอุ่นเฮา save เวลา น้องตีอ้ายเฮา save เวลาเฮากะ Vad är det som har hänt? เป็นไรลูกเป็นหยัง น้องตีบ่ สิให้เฮ็ดหยังอะลูก Behöver inte gråta. Save เวลา save เขาเรียกหยังการเรียนรู้การใช้ชีวิตเป็นจั่งใดจั่งใดคือ <coughs> นี่ก็คือความจริงบ่แม่นจะมาเป็นแบบเลิศหรูแล้วก็มานั่ง <coughs> เว้าว่าอันนี้คืออันนั้นความจริงก็คือความจริงพี่น้องโอเคจ้ะเดี๋ยวหนูจะเฮ็ดกับข้าวให้ลูก เป็นนี่ก็เป็น Pizza แช่แข็งที่หนูซื้อมาไว้เนาะ <coughs> ซื้อมาไว้ติด ตู้เย็นติดบ้านเฮา <coughs> เด็กน้อยหนูลูกหนูนี่กินง่ายอยู่ง่ายคือกันกับตามที่ แม่พากินนั่น เด็กน้อยบ่เลือกกินจ้ะแต่ขอให้นั่งอยู่กับเขาเฮ็ดให้เขากินสอนเขาแล้วเขาก็มีความสุขแล้วนี่หนูพูดถึงหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เด็กเล็กสองคน <coughs> หนูก็สิใช้ชีวิตแบบนี้แล้วจ้ะสวัสดีจ้า นี่ก็จะเป็น Pizza ที่หนูอุ่นเนาะจ้ะเนาะ อุ่น ในเตา อบร้อนนี่เนาะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเฮาเอามาอบเฮาซื้อแบบแช่แข็งเฮากินง่ายอยู่ง่ายสมมุติว่าเด็กน้อยอยากกินอาหารนะ <coughs> แล้วเฮาอยากหยิบมาจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเอาอันใดในตู้เย็นหรือตู้แข็งจั่งซี้แถมร้าน Pizza อิหยังก็ปิดแล้วมันก็แพงและอันนี้เฮาซื้อจากร้านค้านะเป็นตาม ร้านสวีเดนหรือว่าจะเป็นร้านหลายๆร้านเนาะที่มีเขาขายน่ะซื้อเก็บมาไว้หนูซื้อเก็บมาไว้หนู <coughs> ออกไปซื้อตามพี่น้องเคยเห็น <coughs> ตามหนูเคยไปซื้อของบางครั้งหนูก็บ่ได้ลงคลิป <coughs> นี่ก็คือหนูซื้อติดไว้อยู่บ้าน กินง่ายอยู่ง่าย เด็กน้อย แล้วเด็กน้อยก็จะได้รู้จักคำว่ากินง่ายอยู่ง่าย save เวลา แล้วหนูเป็นคนพูดความจริงกับลูกหนูอธิบายให้ลูกหนูฟัง เด็กน้อยอาจจะบ่เข้าใจ แต่เราก็ต้องพยายามพูดแบบเหมือนกับเข้าใจภาษาเด็กน้อย <coughs> แล้วก็บ่ต้องบังคับเขาจ้า <coughs> แต่ทำให้เขาดู ทำให้เขาดูจ้า อันนี้สำหรับลูกหนู หนูก็ <coughs> เว้าประมาณว่าหนูใช้ชีวิตเลี้ยงลูกแบบจั่งใดเด้อจ้าเด้อ จ้า ไปกินแล้วเดี๋ยวพาเด็กน้อยกิน อันนี้ ลีน่าว่าอยากกินอันนี้ จักสิได้กินอันนี้บ่ เพราะว่าถ้าเห็นอันนี้แล้วก็สิอยากกินแต่ Pizza เด้บัดนี้ โอเคจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ก็ตัดชิ้นออกไปแล้วเนาะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็แบ่งกันให้ลูก เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่ง เฮาเลี้ยงแบบบ่ตามใจลูกเกินไปเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าไปบังคับลูกมากเกินไป เลี้ยงแบบพอดีพอดี นั่นก็จะ อันนี้สำหรับตัวหนูเนาะ หนูมาบอกให้ฟังว่าหนูใช้ชีวิตแบบจั่งใดกับลูกเนาะจ้ะเนาะ อาหารเด็กน้อยจะได้กิน กินส่ำนี้เด็กน้อยเขาก็อิ่ม
Pizza?
Pizza? Do you like pizza? นี่นะ
Mm.
Melvin, do you like pizza?
Ja.
โอเค มาแล้ว มาแล้ว
Sitta där.
Ska sitta där ว่าจะไปนอกนั่งห้องรับแขกว่าซั่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะจัดการเอาอาหารให้ลูกแล้วเนาะ
Mamma,
Ja, mamma kommer. โอเค Bye bye. Kan du säga bye bye?
Bye.
นั่งนี่ เมลวินอยากนั่งนี่จ้ะพี่น้อง <coughs> เมลวินอยากนั่งนี่ ส่วนลีน่าอยากนั่งนี่ <coughs> นั่น <laughs> ลีน่ากินเอง อ๋อ กินเอง
Titta.
อ๋อ Äta själv, varsågod. กินเองลูก Visa.
Titta. Titta.
เฮาบ่ หนูบ่จู้จี้จุกจิกกับลูกเกินไป เพราะว่าลูกเขาก็จะเป็นโตของเขาเอง แล้วเขาก็จะเห็นยามเฮาเลี้ยงของเฮาจั่งใด มันจะเติบโตของมันเอง แบบว่าความพัฒนาน่ะจะเติบโตเองเด้อจ้ะ ความพัฒนาน่ะจะเติบโตด้วยตัวของเขาเองและด้วยการคนสอน อีหล่า Torka näsan. Torka näsan. Evelina. Torka näsan. ซังขี้มูกลูก เห็นบ่ เด็กน้อยจะรู้ โอเค บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
Bye.
แอบดูนั่นพี่น้อง
Hej mamma.
Hej hej ลูก
Så jag då?
อ๋อ ส่วนพี่ชายนั่งกินแบบนี้มาเลยค่ะ อันนี้อยากขึ้นไปเองได้เพราะว่า แม่นวินปีนจากนี้ขึ้นไปนี่เองบ่ให้แม่ อุ้มเจ็บหลัง นี่จ้ะพี่น้อง กินเขาก็จะ เขาบ่มักคนมาพูดสวนจังซี่ยามเขาจะกิน ใจเย็นๆลูก Ta det lugnt Melvin.
Ja.
Ja. โอเค Hej då Melvin. Hej då Melvin.
Hej då mamma.
Hej då.
Hej då.